วันนี้ผมจะสามารถแลกของกับทุกๆบล็อกในเกม Minecraft ได้ รวมแม้กระทั่งลาวา แล้วก็น้ำก็ยังแลกได้ แล้วผมก็ต้องใช้ของที่ผมแลกมาไปสู้กับมังกร ผมจะทำได้ไหมหรือผมจะตายก่อน แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ สบายดีกันไหม ผมก็ไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่นะ เสียงก็จะหายหายๆหน่อย mod ในวันนี้ก็คือผมจะสามารถ trade กับทุกๆบล็อกในเกมนี้ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องทำอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยอันนี้ อย่างแรกเลยเราก็ต้องตัดไม้ craft อะไรดีนะ ที่ขุดแล้วกัน แล้วก็ทำขวาน yes จำได้ว่าบ้านนี้มันมีกล่องนะทุกคนไหนเปิดดูสิ <gasps> นี่ไง emerald โอ้โห ของแบบครบพอดีเลยอะอะไรมันช่าง perfect ขนาดนี้ เอาไม้มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นี่เราได้มาแล้วไม้กายสิทธิ์ ซึ่งไม้นี้เนี่ยเราจะสามารถ trade กับบล็อกไหนก็ได้ อย่างเช่นบล็อกไม้นี้กดไป นี่ไงฮะคุณผู้ชมเราเอาไม้มันแลกกับ emerald ได้โคตรคุ้มอะขอฆ่าหน่อยนะเพื่อนไม่ฆ่าไม่ได้ว่ะตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> มาเลยมาแล้ว iron golem ตายเอาไม่โดน ตายไปซะ smash อยู่ <laughs> ได้กี่ก้อนสี่ก้อนเราเอาไปทำที่ขุดเหล็กดีกว่าฮะ เอาไม้นี่ trade ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ว่ะทุกคน อุ้ยอันนี้ได้ อืมแต่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ไหนขอดูบล็อกนี้สิ ว้าว เดี๋ยวนะ <laughs> เอาอันนี้แลก elytra ได้เลยเหรอ เกินไปว้าว โอ้โห แล้วถ้าน้ำอ่ะมันแลกได้หรือเปล่านะ <gasps> เดี๋ยว มันแลกได้ด้วยแฮะ oh my god รองเท้าน้ำอ่ะทุกคนเอามาเลยหนึ่งอันใส่เลยสิครับ โอ้โห มันทำอะไรได้วะเนี่ย มันก็คือรองเท้าน้ำแปลว่าเราสามารถตกจากที่สูงได้เหรอ Let's go ฮะ ขึ้นไปดีกว่า แล้วเราก็ลองตกลงมาดูว่าจะมี damage หรือเปล่า Let's go อ๋อ เอาอ๋อ แต่เลือดไม่ลดว่ะว้าว ดีเลย เราไปหาเหมืองลงกันดีกว่าฮะทุกคน อยากรู้ว่าในเหมืองมันมีอะไรแลกได้หรือเปล่าอ่ะบล็อกนี่เหรอ เออ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนต้นไม้นั่นไง มันแลกอะไรได้ เฮ้ยจุ๊บ what บล็อกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ลืมไปเลยว่ามันมีเหล็กอยู่นี่ว่า what แล้วมันคืออะไรอะ hostile golem ไหนเอามาดูซิว่ามันทำอะไรได้ ไว้ค่อยใช้แล้วกันเพราะว่ามันเขียนไว้ว่า hostile มันเป็นเหมือนศัตรูหรือว่ามันน่าจะโกรธเราแน่เลยอะเดี๋ยวซอมบี้เยอะเลยแถวนี้ ซอมบี้จะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ตาย ออกไป ขวานแรงด้วย ตาย <laughs> โยข้างหน้านี่มี amethyst ว่ะทุกคน เอ่อ นาฬิกาเบนเทนไม่ใช่ ไหนดูสิ โย คืออะไรเนี่ย amethyst sword ดาบ amethyst เหรอ เอามาเลยหนึ่งอัน <laughs> ข้างหน้านี้มีแร่เต็มเลยทุกคน ข้างบนนี้ก็มีเพชรด้วยแฮะ ผมอยากลองดูว่า ถ้าเราแลกแร่ต่างๆ มันจะทำอะไรได้อะเดี๋ยวนี้มัน banner แล้ว lapis อะเข็มทิศเหรอเอาไว้ทำอะไรก่อน โอ้โห มีแต่ของไม่ได้ใช้ทั้งนั้นไหนลองดูเพชรว่ามันทำอะไรได้ ไหนดูซิทำอะไรได้เฮ้ยจะ what เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยเออผมท้อทุกคนไปละไม่อยู่ละ bye bye ขึ้นไปข้างบนดีกว่าไม่อยู่แล้วถ้ำนี้ ระหว่างทางเจอ lapis อีกแล้วอ่ะทุกคนโว้นี่ไง โอ้โหตัว enchant แลกดีไหมเนี่ย เอามาเลยหนึ่งอัน <laughs> Let's go ฮะทุกคนลาวาแลกได้แน่นอนว้าว นี่ไง lava shield จัดมาเลยสิฮะ โอ้โหดูตัวผมสีโคตรเท่โคตรตึง เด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 ี๋ยวนะ นี่มันเพชรนี่วะว้าวแลกรองเท้าได้กับหมวกได้ โอ้โหแลกเลยสิฮะจังหวะนี้ เราสามารถ reset ใหม่ได้นะทุกคนนี่ทำได้ โอเควางใหม่ได้แล้วเราก็กดใหม่ What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว super pickaxe เอ้าไม่ใช่ซูเปอร์ไอโดโยโอ้โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหกว่าจะเจอผมนั่งทุบไปตั้งนานเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองใช้ดู โอ้โอ้โอ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย ทำขนาดนี้ได้เหรอ โอ้ pickaxe โคตรเจ๋งอะอุ้ยผมลืมไปเลย hostile golem นี้มันทำอะไรได้ ตอนนี้ผมก็มีโล่กับชุดเกราะแล้ว เราควรวางแล้วใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า เพราะว่าที่นี่มันแคบอะแล้วกระบองเพชรนี้ล่ะ โอ้โห zombie head แล้วก็กระดาษอะไรวะเนี่ย โอ้ช่างมันเถอะ ดูพวกนั้นสิไหนมาสิเรามีโล่นะเว้ยโล่ติดไฟยิงมาอืมตีตาย ตัวนี้ก็ต้องตาย <laughs> golem จงออกมา อืมทำอะไรวะน่ะ เอ้ายืนนิ่งเฉย ช่วยตีไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าว้ามาหาเราด้วย ตีมันสิเพื่อน <laughs> ไม่แกไม่ทำอะไรเลย ผมเห็นสิ่งก่อสร้างแปลกๆครับทุกคนมันเหมือนพีระมิดหรือเปล่าแน่ลงไปเลย นี่ไงพีระมิดจริงด้วยหืมผมนี่มันเก่งจริงอืมลงมาโหไม่มีของดีเลยว่ะมีแต่ emerald กับอะไรก็ไม่รู้ ฉันอยากลอง trade กับ ที เอ็น ที ดูอะว่า <gasps> What the hell is that นิวเคลียร์เหรอ มีแค่นิวเคลียร์เหรอว้าวอะอะไรอะไรต่างๆวะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วเอามาก่อนก็แล้วกัน หวังว่า ที เอ็น ที พวกนี้คงไม่อันตรายมากนะ อย่างเช่นว่าถ้าวางแล้วจุดปุ๊บระเบิดผมไปด้วยนี้ไม่เอานะ ทุกคนนะข้างหน้านี้มีหมู่บ้านแล้วผมไม่มีอาหารแล้ว เออ เอาอาหารมาเลยนะ ฉันติดอยู่ในทะเลทรายนี่มานานแล้ว ฉันรู้สึกหิว แค่นี้ไม่อิ่มหรอกนะ เราต้องเอาเพิ่ม ได้เวลาทำขนมปัง yes ผมอยากลองนิวเคลียร์ทุกคนว่ามันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียววิ่งสิฮะจังหวะนี้ระเบิดไหมระเบิดออกมา เอ้าแค่นี้เหรอ <laughs> อุ้ยแต่มันมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ วงมันอะไหนลอง ที เอ็น ที mining ดูสิเอ่อปุ่มผมหายไปไหนวะเนี่ย ไม่มีปุ่มว่ะเราต้องใช้ที่เหยียบของเหล็กแล้วล่ะ โอ้โหโคตรเปลือง <laughs> อยากลองดูอ่ะ นี่วิ่งวิ่งวิ่งมันคือ mining เหรอ คืออะไรวะน่ะ เอ้าระเบิดไม่เกิดอะไรขึ้นไอ้ช่างมันเถอะ Let's go ฮะทุกคนได้เวลาประจนภัยหาของ trade กัน ไม่ประจนภัยแล้วผมคิดไอเดียได้ ถ้าเราไป trade กับ bedrock ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าสนใจแฮะ ลงไปเลย ลงไปอีก โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> มันคือถ้ำนะทุกคน เราลงไปกันต่อกัน Let's go นี่ไงถึงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนของเต็มไปหมดเลยไหนลองแลกดูซิว่า What Bedrock Totem อ่ามันจะสุดยอดเกินไปแล้วทุกคน ผมว่าผมไม่ตายแล้วแหละการไปฆ่า Ender Dragon น่ะ ขึ้นไปเลยดีกว่า เราไปฆ่า Ender Dragon กัน ทุกคนฮะ ตอนนี้ผมว้ามาเลยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจหา Ender Pearl แล้วก็ไม่อยากไปที่นรกแล้วอะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ Let's go ไปฆ่า Ender Dragon กัน
เฮ้เฮ้ฉันมาฆ่าแกแล้ว Ender Dragon
ใส่ Elytra แล้วก็ไปจัดการ End Crystal กัน เฮ้เฮ้มันสามารถพังได้หรือเปล่า โอ้ทุกคนมันพังได้ โอ้โห แบบนี้ก็สบายเลยสิ End Crystal อันแรกพังไปซะ <laughs> เราต้องขึ้นเสาที่มันสูงที่สุดเพราะว่าเรามี Elytra ไงเราสามารถบินได้เออยังไม่ถึงเลยแล้วมังกรก็บินผ่านไปแบบบ่อยมาก ความสูงแค่นี้น่าจะพอละไปกันเลยอืม <laughs> บินมาได้ฮะอันที่สองโบมเฮ้ยอย่าเพิ่งมาสิมังกรโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดีนะที่ผมมีปีกอยู่อะโอ้โหเมื่อกี้แบบมังกรมาทำไมอะแบบนั้น อยากรู้จังเลยว่านิวเคลียร์นี้มันจะแรงแค่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองจุดดูหนึ่งอันนะมันจะแรงแค่ไหนกัน <gasps> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โคตรแรงเลยเลือดมันฮิวแล้วอะทุกคนมันยังเหลือไอ้เจ้านี้หนึ่งอันอันสุดท้ายได้เวลาตายของแกแล้วนิวเคลียร์มาแล้วจ้าจะมาเสิร์ฟถึงที่เลยไม่รอดแน่นอนเพื่อนบอกได้เลยว่าตายแน่นอนระเบิดเยอะขนาดนั้นน่ะตายตาย ว้าวยังไม่ตายทำไมอ่ะ ในที่สุดแกก็ลงมาแล้วได้เวลาตายของแกแล้วมังกรขอตัดหัวมังกรได้ไหมตีด้วยดาบแอมิทริกซ์ตีตีทำไมมันไม่ค่อยแรงเลยว่าดาบนี้อืมตีไว้ก่อนมาแล้วแล้วมังกรหันตูดให้ทำไมอยากตีคอเว้ยตีตีมันตาย Ender Dragon เหรอไม่รอดแน่นอน <laughs> ชนะแล้วในที่สุดก็ชนะสักที ว้ายเหนื่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนคลิปผมอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ผมก็พยายามทำให้มันยาวกว่าเดิมอยู่นะช่วงนี้ไม่สบายเป็นร้อนในแล้วก็งานก็เยอะมากๆเลยแต่ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปยาวก็ไปดูคลิปสั้นกันได้นะเพราะว่าถ้าผมไม่ได้ลงยาวเนี่ยผมก็ไปลงสั้นนะทุกคนบ๊ายบาย